สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮะ ฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ทั้ง ฮานอยและลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆครับ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันวันนี้ในวันในพบกันวันนี้ครับ ในวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คลืบคลานเข้ามาจากกลางเดือนแล้วครับ มิถุนายนเนาะเอา นะครับก่อนจะพบแนวทางของวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ ทั้งฮานอยและลาวเรามาสรุปแนวทางของวันศุกร์ที่เอ้ยพฤหัสที่ เก้า ว่าใครเฮงใครปังสีน้อยเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา แปดสามเก้า ล่างมา สามสอง ฮานอยพิเศษครับ ศูนย์สี่หนึ่ง ล่างมา หนึ่งเก้า ฮานอยปกติครับ หนึ่งแปดหนึ่ง ล่างมา สามแปด นะฮะ ปิดท้าย วี ไอ พี ครับ สี่แปดสามนะ สามแปดแปดสาม หมุนอยู่แค่นี้เนาะ ล่าง ห้าห้า นะครับแหม เด่นรอบนี้ วิน สาม ตัวแตก สอง รอบเลยนะ วี ไอ พี กับเฉพาะกิจ โอ้โห แน่นอนนะครับ ชุดนอกตารางช่วยชีวิตไว้ได้เนาะอ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีครับหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะ มาดูแนวทางวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนกันครับ ทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาใครจะเฮงจะปังเนาะเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนะครับ มาลุ้นกันนะครับค่ำๆเราก็ มาสนุกเฮฮากันต่อเนาะกับสี่นอยครับ เช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลก็ ห้ามพลาดครับ เมื่อวานก็มาเนาะเด่นเบิ้ลนะครับ เด่นรอบนะครับ ก็วางให้ก็ จับได้นะวินสองตัวสามตัวมาทุกวันอยู่แหละนะครับ ตัวที่จะชอบตัวที่มีแนวโน้มจะมาก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับ ยังไงก็ห้ามพลาดใช้วิจารณญาณของท่านให้ดีนะครับ เลือกตัวที่ใช่ วางในรอบที่ชอบแค่นั้นแหละครับ ปังปุริเยแน่นอนนะครับ กัน แปดสอง และ ห้าสาม นะครับ ชุดกันใช้กับลาวได้นะครับ ใช้ร่วมกับลาวได้นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ให้ประมาณนี้อ่ะ ดูซิว่ามันจะหลุดอีกไหมลาวพัฒนาครั้งเนี้ย ถ้ามันลอยออกป่องขาดก็ไม่ครบมาละลาวพอละ <laughs> หรือนะครับชุดนอกตารางนะครับ ใครชื่นชอบครับนำไปจัดลาวได้นะครับ มันค่อนข้างจะมาดีนะครับ ชุดนอกตารางเนาะ ก็ลองจับดูจับไป วางในลาวพัฒนารอบสองทุ่มดูนะครับ เพราะว่าเห็นมันออกดีอยู่นะ มันมา ชุดนอกตารางบ่อยอยู่เนาะนะครับอ้าว ก็ขอให้เฮงให้ปังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับหวยมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาของท่านในการนำไปใช้แต่ละรอบนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะถูกหวยรวยเงินกันทุกรอบเลยนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ